สวัสดีครับแฟนรายการ ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องนะครับ ครับก็วันนี้พฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผมกำลัง รับประทานอาหารค่ำอยู่นะครับก็คือ วันนี้ผมอยากทานข้าวต้ม และผม ได้สูตรใหม่นะครับปกติ เวลาทานข้าวต้มเนี่ยผมก็จะทานกับเต้าเจี้ยวใช่ไหมฮะลองพอดีอันเนี้ยคุณน้าผมมาทำไว้ให้ คุณน้าผมมาทำเต้าเจี้ยว ยำเต้าเจี้ยวไว้ให้ก็คุณน้าผมเขาก็จะใส่ขิง ขิงกับกระเทียมไว้นะฮะ ขิงกับกระเทียมไว้ แล้วก็ผมก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาทาน แต่วันนี้ ครับ วันนี้ผมมีสูตรเพิ่มอันหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือ ผมอ่าให้ดูนะครับ ที่คุณน้าผมผมมาทำต่อยอดจากคุณน้านะ ก็คือผมอะ เอา กุ้งแห้ง กับหัวหอมเนี่ย ใส่ผสมรวมกัน รสชาติออกมาดีมากเลยครับ รสชาติออกดีมากฮะ อืม รสชาติของกุ้งแห้ง เต้าเจี้ยว แล้วก็หัวหอม บนกระขิง สามสี่อย่าง หวานเค็ม หวานเค็ม ซาบซ่าน สดชื่น มีขิงเข้ามาตัด คือมีนิดหนึ่งฮะแฟนรายการ คือปกติอะ เต้าเจี้ยวของ ยู เอฟ ซี เนี่ย เขาจะเป็นขวดเต้าเจี้ยวแล้วก็ใสน้ำเขาจะใสๆนะฮะ น้ำเขาจะใสๆทีนี้เนี่ย เต้าเจี้ยวของเด็กสมบูรณ์เนี่ย เขาจะมีความข้นในตัว เขาจะมีความข้น ผมก็ลองมาตัดสินใจเอาสองอย่างเนี่ย ผสมลงไปเลยครับ เอาทั้งความข้น แล้วก็ เอาทั้ง น้ำเต้าเจี้ยว ของทาง ยู เอฟ ซี เนี่ยผสมไปเลย แล้วก็จะดองไว้เลยฮะเนี่ยฮะ ของ ยู เอฟ ซี เขาจะเป็นเม็ดๆนะครับเขาจะออกเป็นเม็ดๆแต่ของเด็กสมบูรณ์เนี่ยเขาจะเละ เออ มันเป็นอะไรที่พอผสมแล้วมันกลมกลืนรสชาติอร่อยอ่ะผมให้ดูนะครับ ผมจะตักขิง อ่าถั่วเหลืองขิง กระเทียม ขิงกระเทียมหัวหอม ผสมเข้าไปด้วยกันแล้วก็เต้าเจี้ยวมีพริกด้วย เป็นรสชาติที่ อาชิมนะฮะ ผมขอบอกเลยอร่อยมาก เป็นมื้อเย็นที่ เบา อร่อย แล้วก็ไม่หนักเกินไป แล้วก็ ที่สำคัญแฟนรายการดูฮะ เอาไว้ทานได้หลายมื้อมาก ซึ่งปกติอะถ้าไม่ใส่ หัวหอม มันเค็มอะ อันนี้ผมได้สูตรละก็คือ สูตรของผมก็สรุปนะครับสรุปนะครับยำเต้าเจี้ยว สูตร ยำเต้าเจี้ยวสูตรชีพธรรมคำวิเศษนะครับหนึ่ง ก็ใช้เต้าเจี้ยวสองแบบเลยทั้ง ยู เอฟ ซี แล้วก็เด็กสมบูรณ์นะครับ ผสมกันเลยนะครับมีขิง มีขิงมีหัวหอม นะครับมีกระเทียม แล้วก็มีกุ้งแห้ง นี่นะครับ โอ้โหน่าทานมาก ทานกับข้าวต้มฮะเก็บไว้ทานได้หลายมื้อเลยครับแฟนรายการ ทาน ได้หลายมื้อ มันพอดี ก็หวังว่า สูตรเต้าเจี้ยว ยำเต้าเจี้ยวของผมเนี่ยใครจะลองเอาไปประยุกต์ดูก็ได้นะครับยำเต้าเจี้ยวกุ้งแห้งหัวหอมกระเทียม <laughs> ก็ต้องขอบคุณน้าหน่อยนะครับอุตส่าห์มาทำให้ แล้วผมก็ต่อยอดสิ่งที่เธอทำ กลายเป็น ยำเต้าเจี้ยวที่อร่อยนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่องชีพธรรมคำวิเศษครับสวัสดีครับ ยอดเยี่ยม ลองไปทำดูนะครับสวัสดีครับ